โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม MCH Gaming นะครับ จะมารีวิวแอปแอปตัวหนึ่งครับแอปนี้มีชื่อว่าสุ่มเลขบัตรนะครับผม แอปนี้นะครับผมสามารถสุ่มเลขบัตรได้จริงเลยนะครับผมสุ่มปุ๊บนี่เราเติมเกมได้สบายถุยนะมันบัตรทูนะครับผมอันนี้ไม่ใช่บัตรทูนะมันไม่ได้สุ่มบัตรทูนะแต่มันสุ่มเลขบัตรสิบสามหลักประชาชนนะครับผมเป็น เลขบัตร แบบว่าประชาชนแบบบัตรประชาชนเนี่ยเออแบบว่าสมมุติว่าเราจะไปสมัครเกมใช่ไหมล่ะ แล้วไอ้นี่รหัสเราเผลอไปสมัครไปแล้วรอบนึงแล้วเราไม่สามารถสมัครได้แล้วเราก็ไม่รู้จะบัตรประชาชนใครก็มาสุ่มเอาได้นะครับ ซึ่งบัตรประชาชนในนี้สามารถใช้ได้จริงนะครับผมเลขบัตรแต่มันไม่ตรงกับเลขบัตรของใครนะครับผมโอเคนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเกิดการโกงอะไรกันเกิดขึ้นหรือว่าเกิดการผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีเด็ดขาดนะครับผม โอเคนะครับผมแอปนี้ไม่ต้องสมัครอะไรเลยครับเพียงแค่เข้าไปมันก็จะมีเลขบัตรขึ้นมาให้เลยนะครับผม แอปนี้หาโหลดได้จากครับก็นี่นะไม่ต้องกดปุ่มนั้นดมแอปนี้หาโหลดได้จากไหนหรอครับผมก็ Play Store ครับผมให้ท่านผู้ชมพิมพ์ไปเลยว่าสุ่มเลขบัตรสิบสามหลักนะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีเขียนว่าเลขบัตรที่สุ่มนี้จะเกิดการคำนวณไม่ใช่เลขบัตรของผู้บุคคลอื่นแต่สามารถใช้ได้จริงในการสมัครบริการต่างๆเช่นเกมออนไลน์อย่างนี้นะครับผม โอเคแล้วก็มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ใช้เลขบัตรประชาชนตัวเองสมัครแล้วอยากได้อีกรหัสหนึ่งก็เอาเจ้าแอปนี้ไปใช้ได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมชอบมากๆนี่ บอกว่า ทำ intro ให้ด้วยก็ได้นะเพื่อเล่นนะครับผมแล้วถ้าคนใดยังไม่มี partner ของตัวเองครับแวะเวียนดูสังกัดfreedom ได้นะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม